สถานศึกษาเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทความรู้วิชา เป็นเบ้าหลอมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเก่ง ดีและมีสุข เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดีในสังคม โดยเฉพาะนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกต้อง ย่อมมีความรู้ ความสามารถ มีศักยภาพที่ประกอบอาชีพพึ่งพาตนเอง และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นับเป็นเวลากว่า ยี่สิบแปด ปี ที่โรงเรียน phuket panyanukul จังหวัดภูเก็ต ได้ทุ่มเท มุ่งจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจุบันเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาพิเศษจังหวัดภูเก็ต จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการขยายโอกาสทางการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก โดยการจัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พร้อมจัดบริการอาหาร วัสดุทางการศึกษา วัสดุการแต่งกาย การฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย เป็นโรงเรียนประจำและไปกลับ มีหอพักภายในโรงเรียน โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียน จากโรงเรียนศึกษาพิเศษภูเก็ต เป็นโรงเรียน phuket panyanukul จังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่สอง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สามงาน เก้าสิบสอง ตารางวา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และสุขภาวะที่ดีด้วยวิถีพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาวดี เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษา รมณียสถาน คาเม วายทิ วารัญเย ในเมืองหรือในป่า นินเน วายทิ วาทะเล ที่ลุ่มคงคาหรือแดนดอน ยัตถะ อรหันโต วิหรันติ อันผู้ฝึกฝนตนดีแล้วสถิตสำราญ ตัง ภูมิรามเนยกัง ย่อมเป็นรมณียสถานทั้งสิ้นแล โรงเรียน phuket panyanukul ได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโรงเรียนได้ปรับหลักสูตรให้เหมาะกับสภาพท้องถิ่น ปรับการเรียนการสอนมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคลให้เป็นพลเมืองที่ดี ส่งเสริมอาชีพ ให้ผู้เรียนเลือกเรียนอาชีพตามความถนัดของผู้เรียน ในระดับปฐมวัยและประถมศึกษา เน้นให้นักเรียนตระหนักรู้ในอาชีพ จัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการทำงาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มุ่งจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนหาความสนใจและความสามารถของตนเอง มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองตามความถนัด โดยโรงเรียนมีนโยบายการจัดการศึกษาให้นักเรียนเลือกเรียนอาชีพตามความถนัด สิบสาม อาชีพ คือ งานซักรีด งานล้างรถ งานภูเก็ตปัญญาโฮเทล งานทอผ้าซาโอริ งานจัดผ้าสร้างสรรค์ผสานงานจัดดอกไม้ งานเพาะเห็ดนางฟ้า งานปลูกสับปะรดสี งานปลูกไม้ดอกไม้ประดับ งานช่างสู่อาชีพ งานประดิษฐ์ประดอย เป็นต้น ผลผลิตที่ได้จะมาจัดจำหน่ายในร้านค้าผลิตภัณฑ์นักเรียนของโรงเรียน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนต่อยอดไปเป็นอาชีพในอนาคต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนรู้จักการตัดสินใจในการเลือกอาชีพ และโรงเรียนยังได้ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการนำนักเรียนเข้าฝึกงานยังสถานประกอบการในชุมชน อาทิเช่น ร้านซักรีด ร้านอาหาร เอ็ม เค ร้านคาแคร์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้หลอมรวมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุข โรงเรียน phuket panyanukul มีความมุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการ โดยยึดหลักบริหารการศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้โรงเรียน phuket panyanukul เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และประชาชนทั่วไป นับเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียน phuket panyanukul จังหวัดภูเก็ต
ธงฟ้าแดงงามเด่นเป็นสง่า ภูเก็ตปัญญาสามัคคีกล้าหาญสุขภาวะดีเปรมปรีสุขสำราญ สมัครสมานด้วยใจมิตรไมตรี